สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงพิมพจีมีศรีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าว ประจำวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ ซึ่งทุกท่านค่ะสามารถติดตามรายการทหารเรือเล่าข่าวได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีหลากหลายข่าวที่น่าสนใจประจำสัปดาห์มานำเสนอนะคะ มารวบรวมให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ไปเริ่มกันที่ช่วงแรกกันเลยค่ะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือรุ่นที่ 20 ประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะ เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ หรือพสบทรรุ่นที่ 20 ค่ะ ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องเจ้าพระยาหอประชุมกองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพเรือร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ และสำหรับหลักสูตรพสบทรนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกองทัพเรือและหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐและเอกชน อีกทั้งเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนะคะ ได้เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของทะเลและการมีส่วนร่วมในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมทั้งการเรียนรู้งานนะคะในสาขาอาชีพอื่นที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้และพัฒนาการทำงานของหน่วยงานของตนเองค่ะ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากส่วนราชการและสถาบันต่างๆ เป็นวิทยากร รวมทั้งการจัดสัมมนา อภิปราย เพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น และจัดกิจกรรมศึกษาดูงานในพื้นที่ของกองทัพเรือ โดยทำการอบรมค่ะระหว่างวันที่ 23 มีนาคม ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 ค่ะ จากนั้นในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพสบทรรุ่นที่ 20 ได้ทำการเดินสวนสนามบริเวณลานทัศนาภิรมย์ หอประชุมกองทัพเรือ โดยมีพลเรือตรีภาสุกีวิไลรักษ์ รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือเป็นประธานค่ะ สำหรับการเดินสวนสนามของผู้เข้ารับการอบรมนั้นนะคะ ถือเป็นธรรมเนียมที่ผู้เข้ารับการอบรมได้ปฏิบัติกันมาค่ะ ถือเป็นพิธีที่มีเกียรติ แสดงออกและบ่งบอกถึงระเบียบวินัย ขีดสมรรถนะและความสามารถที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ในการเข้ารับการอบรมหลักสูตรดังกล่าว และการเรียนรู้ชีวิตความเป็นทหารเรือด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะเป็นเรื่องของงานวิชาการค่ะ กองทัพเรือจัดงานเสวนาวิชาการเนื่องในโอกาสครบรอบวันสิ้นพระชนม์100 ปีเสด็จเตี่ยค่ะ เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในการเสวนาวิชาการในโอกาสครบรอบวันสิ้นพระชนม์100 ปีพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในหัวข้อเรื่องครบรอบ100 ปีวันสิ้นพระชนม์สืบสานพระปณิธานกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตอนที่ 2 บทเรียนจากอดีตสู่การพึ่งพาตนเองค่ะณสนามหญ้าภายในกองบัญชาการกองทัพเรือพื้นที่พระราชวังเดิมโดยมีพลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์อดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหมร่วมกับศาสตราจารย์ปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการบริหารมูลนิธิอาเซียนเป็นวิทยากรในการเสวนาในครั้งนี้ค่ะโดยมีประชาชนที่ให้ความสนใจอาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมฟังการเสวนาค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้ที่เข้าร่วมยังได้ชมสถานที่ภายในพระราชวังเดิมย้อนรอยพระปณิธานของเสด็จเตี่ยในการเริ่มสร้างนักเรียนในเรือรากแก้วของกองทัพเรือด้วยพระทัยที่มุ่งมั่นพร้อมกับชมประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือซึ่งการเสวนาในตอนที่ 3 ค่ะจะจัดให้มีขึ้นในวันที่ 4 เมษายน 2566 ณ ราชนาวิกสภาอันเป็นบทสรุปกิจกรรมการเสวนาวิชาการในโอกาสครบรอบวันสิ้นพระชนม์100 ปีเสด็จเตี่ยอย่างสมบูรณ์ค่ะก็ฝากทุกท่านติดตามนะคะการเสวนาวิชาการตอนที่ 3 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 4 เมษายนนี้ด้วยค่ะ มากันที่ข่าวถัดมาค่ะ ผู้บังคับบัญชาหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งให้การรับรองเสนาธิการทหารเรือตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 ค่ะ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์เสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือและคณะตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 ณ เกาะหลีเป๊ะ ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล เพื่อตรวจเยี่ยม รับทราบปัญหา อุปสรรค และข้อขัดข้องในการปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกล และให้แนวทางในการปฏิบัติงานนะคะ อีกทั้งยังถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ ทางนี้ค่ะ หน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูลนะคะ ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 มีภารกิจในการตรวจการด้วยเรดาร์พื้นน้ำ ตรวจการด้วยกล้อง บริเวณพื้นที่ทางทะเลชายแดนไทยมาเลเซีย การเฝ้าตรวจการรุกล้ำอธิปไตย การป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ตรวจและติดตามพฤติกรรมเรือที่จะเข้าข่ายนะคะ ที่จะกระทำความผิดกฎหมายนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มาในเรื่องของจิตอาสากันบ้างค่ะ กองทัพเรือจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจวัดกัลยาณมิตรค่ะ วันที่ 23 มีนาคม 2566 พลเรือโทกำจรเจริญเกียรติ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และรัฐบาลได้กำหนดให้เป็นวันระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า พระมหากษัตริย์องค์ที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ณ วัดกัลยาณมิตร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร โดยมีกำลังพลจิตอาสานะคะ ข้าราชการกองทัพเรือเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมนะคะประกอบด้วยการกวาดขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์รอบพระอุโบสถค่ะ ทั้งนี้ค่ะกองทัพเรือได้ดำเนินกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ และประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนจิตอาสานะคะ ได้ทำความดีโดยมีจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ ในการสนองงานโครงการพระราชดำริ และการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานค่ะ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างสังคม ให้มีความเข้มแข็งนะคะ ด้วยความรักความสามัคคี และเอื้ออาทรต่อกัน อันเป็นหัวใจสำคัญของความเป็นจิตอาสาพระราชทานค่ะ ซึ่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็คือวันที่ 31 มีนาคมที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ หน่วยต่างๆของกองทัพเรือทั่วประเทศเลยค่ะ ก็จะดำเนินการในเรื่องของการจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับช่วงแรกของเรานะคะ ทหารเรือเล่าข่าวค่ะ ค่ะเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมข่าวสารนะคะภายในภูมิภาคมานำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ มาเริ่มกันที่ทัพเรือภาคที่ 1 ค่ะบูรณาการร่วมกับศรชลภาค 1นำร่างผู้เสียชีวิตจากเรือกักเก็บน้ำมันดิบกลับเข้าฝั่งท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ จากกรณีการเกิดเหตุน้ำทะลักเข้าตัวเรือกักเก็บน้ำมันดิบเบญจมาศ 2 ของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดขณะทำการซ่อมบำรุงประจำรอบของวาล์วเปิดปิดน้ำทะเลขนาด 18 นิ้วนะคะและทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 รายเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะโดยจุดเกิดเหตุนะคะอยู่บริเวณกลุ่มแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติเบญจมาศระยะ 129 ไมล์จากปลายแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ โดยในวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ศรชลภาค 1 ได้จัดเรือตอน 115 และจัดชุดประดาน้ำจากทัพเรือภาคที่ 1 และกรมสรรพาวุธทหารเรือให้การสนับสนุนบริษัทซีเวิลด์และบริษัทบีคอนร่วมปฏิบัติงานในการอุดรูรั่วภายในและภายนอกตัวเรือ รวมทั้งการกู้ร่างผู้ประสบเหตุก่อนที่จะนำการสูบน้ำทะเลนะคะ ปริมาณ 52,000 บาร์เรลออกจากตัวเรือค่ะต่อมาค่ะในวันที่ 19 มีนาคมนะคะ ทีมประดาน้ำซึ่งรับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจภายในตัวเรือ ได้นำร่างผู้เสียชีวิตออกจากที่เกิดเหตุได้เรียบร้อยค่ะ และนำกลับเข้าฝั่งโดยเรือ Uni Express 18 ในการลำเลียงออกจากเรือเบญจมาศ 2 โดยมีเรือตอน 115 ทำหน้าที่เป็นเรือพี่เลี้ยง ร่วมในการเดินทางกลับเข้าฝั่งอย่างท่าเรือจุกเสม็ด อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีส่งต่อให้กับมูลนิธิเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน ก่อนที่จะนำส่งให้กับทางญาติเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ทัพเรือภาคที่ 3 ค่ะ จัดกิจกรรมรักทะเลบ้านเรา ในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาค่ะ เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ทัพเรือภาคที่ 3 ได้จัดกิจกรรมรักทะเลบ้านเรา กิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เพื่อให้เหล่าเยาวชนได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลในท้องถิ่นของตนเอง และเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ทะเลหายากค่ะ รวมไปถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ปะการัง เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ นับเป็นการสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ให้กับเหล่าเยาวชน ซึ่งกิจกรรมนะคะได้จัดขึ้นณศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ทะเลอันดามันตอนบน เรือหลวงแกลง และเกาะตะเภาน้อยและหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมนะคะ ก็ได้มีการมอบประกาศนียบัตรให้กับน้องๆเยาวชนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ข่าวต่อมาค่ะยังอยู่กับในพื้นที่ทัพเรือภาคที่ 3 ค่ะ ช่วยเหลือลูกเรือประมงป่วยหนักทางทะเลจังหวัดภูเก็ตค่ะ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 เวลาประมาณ 23:30 น.ค่ะ ทัพเรือภาคที่ 3 ส่งเรือต่อ 233 ออกเรือช่วยเหลือลูกเรือประมงทองเจริญทรัพย์ 2 ป่วยฉุกเฉิน จากอาการแน่นหน้าอกนะคะ และมีอาการเหนื่อยล้าไม่มีแรงร่างกายชาไปครึ่งซีกค่ะ ต้องการความช่วยเหลือในการนำลูกเรือกลับขึ้นฝั่งเพื่อรักษาพยาบาลโดยด่วน เรือต่อ 233 ค่ะ จึงเดินทางออกจากหลักเทียบเรือทัพเรือภาคที่ 3 โดยด่วน และใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที เดินทางถึงเรือประมงทองเจริญทรัพย์ 2 และนำตัวลูกเรือรายดังกล่าวนะคะ กลับเข้าฝั่งเพื่อทำการรักษายังโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยค่ะ ซึ่งการช่วยเหลือนะคะกองทัพเรือก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของจิตอาสานะคะก็คือช่วยเหลือบำเพ็ญสาธารณประโยชน์หรือจะเป็นในเหตุฉุกเฉินนะคะอย่างเช่นในการช่วยเหลือลูกเรือประมงในครั้งนี้ค่ะก็เป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราค่ะ มากันในพื้นที่ของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงจับกุมผู้กระทำความผิดในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดเลยและจังหวัดมุกดาหารค่ะ ในครั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายและเขตนครพนมได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่แถลงข่าวการตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภท1ยาบ้าจำนวน 188,000 เม็ดพร้อมของกลางเป็นรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลค่ะเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาณสถานีเรือบึงกาฬตำบลวิสิตจังหวัดบึงกาฬพร้อมทำการบันทึกการตรวจยึดและนำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรศรีวิไลเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ และในวันที่ 21 มีนาคม 2566 ค่ะก็ยังเป็นการจับกุมในเรื่องของยาเสพติดเช่นเดียวกันโดยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคายหัวหน้าสถานีเรือเชียงคานค่ะจัดกำลังพลชุดลาดตระเวนทำการตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภท1ยาบ้าจำนวน 7,953 เม็ดบริเวณริมแม่น้ำโขงทางขึ้นโรงเรียนบ้านขกมาดตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยพร้อมทำการบันทึกการตรวจยึดและนำของกลางทั้งหมดนะคะนำส่งสถานีตำรวจภูธรเชียงคานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ และในวันที่ 22 มีนาคมค่ะ 2566 ค่ะสถานีเรือมุกดาหารได้รับแจ้งพบท่อนไม้วางกองอยู่บนเสาตอม่อจำนวนหนึ่งค่ะ ในบริเวณบ้านทรายทองจังหวัดมุกดาหารจึงได้สั่งการให้เรือจู่โจมลำน้ำ2ลำพร้อมกำลังพลออกตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวค่ะโดยจากการตรวจสอบนะคะพบเป็นไม้พยุงนะคะจำนวน9ท่อนจึงได้แจ้งหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ตรวจสอบร่วมกันโดยในระหว่างการตรวจยึดค่ะไม่มีบุคคลใดมาแสดงตนเป็นเจ้าของจึงได้ทำการตรวจยึดไม้พยุงกลับมาที่สถานีเรือมุกดาหารโดยแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้กระทำความผิดที่หลบหนี นำเข้าส่งออกโดยไม่ผ่านวิธีการทางศุลกากรตามความผิดฐานลักลอบหนีศุลกากรมาตรา 242 พร้อมกับทำบันทึกการตรวจยึดส่งด่านศุลกากรมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารเพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะทั้งนี้ค่ะหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดตามลำแม่น้ำโขงอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความมั่นคงและป้องกันประเทศชาติของเราค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะในช่วงสุดท้ายของเราค่ะทหารเรือบอกต่อค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรากันค่ะกับช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะวันนี้เรามีเรื่องมาบอกต่อผู้ปกครองและน้องๆกันค่ะกองทัพเรือเปิดรับสมัครข้าราชการหรือบุคคลภายนอกที่ต้องการให้บุตรหลานได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หรืออยากให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ทักษะกีฬาและได้ออกกำลังกายค่ะ กองการกีฬากรมสวัสดิการทหารเรือได้เปิดการฝึกสอนกีฬาภาคฤดูร้อน 5 ชนิดกีฬาด้วยกันค่ะก็คือฟุตซอลนะคะแบดมินตันค่ะเทนนิสมวยไทยมวยสากลและก็ว่ายน้ำค่ะสามารถสมัครได้แล้ววันนี้ค่ะถึงวันที่ 23 เมษายน 2566 ณ สนามกีฬาภูติอนันต์นะคะระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 11 น.นะคะยกเว้นวันหยุดราชการค่ะหรือสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 095 793 9542 และ 093 539 2646 ค่ะรับสมัครจำนวนจำกัดนะคะสำหรับน้องๆท่านใดนะคะหรือว่าผู้ปกครองนะคะสนใจรีบมาสมัครกันเยอะๆนะคะ และเช่นเคยค่ะฝากทุกท่านค่ะติดตามรับชมรายการทหารเรือเล่าข่าวได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะและสามารถร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะได้ทาง Facebook นะคะโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะหรือสามารถคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ค่ะและเช่นเคยค่ะฝากทุกท่านนะคะติดตามรับชมรายการทหารเรือเล่าข่าวได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะทุกท่านค่ะสามารถร่วมเป็นกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะหรือสามารถคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันและทีมงานทหารเรือเล่าข่าวต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ